คลิปนี้นะครับเรามาดูวิธีการใช้นวัตกรรมใหม่นะครับ ผมมีปัญหาว่า โดยคลิปก่อนๆนะครับ ผมพยายามจะหาไอ้ขาตั้งเพื่อตั้งกับไอ้ตัวนี้ที่เป็นคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ของผมนะครับ ผมก็เลยได้ไอเดียอย่างนี้นะครับ เอาเครื่องมือที่หาอยู่ใกล้ตัวที่สุดแล้วนะครับ ปึ๊บมาทำเป็นฐานนะครับ จากนั้นก็ ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ ปึ๊บอันนี้มาวางนะครับ เสร็จแล้วครับที่ตั้ง คอมพิวเตอร์ยุคใหม่ของผมนะครับ หรือ iPhone ที่ทุกคนรู้จักดีนะครับ พื้นก็เป็นด้านหลังนะครับ อันนี้ทำเป็น2อันเนื่องจากว่าอะไรครับ เพื่อให้มันรองรับน้ำหนักได้นะครับค้ำยันได้ นี่คือ <coughs> นวัตกรรมใหม่นะครับ ที่ใช้ในการ ตั้งคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ นะครับ เพราะว่าคลิปก่อนอันนี้ผมเสนอว่า iPhone นี้เป็นคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งแล้วนะครับ เราก็แค่หาขาตั้งให้มันใหม่แบบง่ายๆนะครับนี่ครับ ง่ายๆ แล้วก็เอามาวางลงนี้ก็ได้เสร็จแล้วครับ จากนั้นก็จะทำอะไรกับมันก็แล้วแต่ โอเคนะครับ สวัสดีครับ